สวัสดีครับน้องๆหนูๆเจอกันอีกแล้วกับทีรักทีเลิฟและน้องฟลุ๊ควันนี้นะครับเราจะมาพาทีรักทีเลิฟออกกำลังกายกันนะครับเรียกว่านะครับถ้าเกิดว่าอยากจะมีร่างกายแข็งแรงเราก็ต้องออกกำลังกายกันและน้องๆหนูๆล่ะครับเคยออกกำลังกายกันไหมไปดูกันครับว่าวันนี้ทีรักทีเลิฟและน้องฟลุ๊คนั้นจะออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรงกันได้อย่างไรนะครับหมายตอนนี้รถทีมงานก็พาเจ้าทีรักทีเลิฟแล้วก็น้องฟลุ๊คนะครับมาถึงหน้า ร้าน พี พี Fitness แล้วนะครับซึ่งร้าน พี พี Fitness เนี่ยก็มีอาจารย์จิ๊บนะครับคอยเป็นเทรนเนอร์นะครับและก็พี่ตาลด้วยนะครับผมแต่วันนี้นะครับอาจารย์จิ๊บจะรับหน้าที่ แนะนำเครื่องเล่นต่างๆให้กับน้องฟลุ๊คและทีรักทีเลิฟครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าการจะมีกล้ามมีหน้าท้องที่สวยงามนั้นจะต้องทำยังไงกันบ้างนะครับ ไปกันเลย ว้าว สุดยอดมากๆเลย
ที่พาทีรักทีเลิฟออกกำลังกายหน่อยครับ
ได้ครับพร้อมยัง
พร้อมครับ
ไปกันเลย มา
ฟังหมด
เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นนะครับที่แรกเลยก็คือเครื่องวิ่งนั่นเองครับเป็นการ ยืดเส้นยืดสายนะครับให้กับกล้ามเนื้อขาของเรานะครับ
อันนี้มันอะไร
และก็เป็นการวอร์มร่างกายก่อนที่จะไปเล่นเครื่องเล่นต่างๆที่มีการ
อ๋อ
ใช้กำลังเยอะขึ้นและก็หนักขึ้นนะครับ
อะไรอ่ะ มาเบิร์ดยัง
แต่ตอนนี้ให้พี่จิ๊บเตรียม เครื่องออกกำลังกายก่อนนะครับแหมน้องฟลุ๊คปั่นอะไรอยู่นะ อืม
โอเคนี่คือลู่วิ่งนะครับเดี๋ยวจะให้น้องทีรักและทีเลิฟลองขึ้นไปบนลู่วิ่งดูนะฮะ เริ่มแรกก็ไม่ยากครับไม่ยากอ่าขึ้นมาแล้วครับ อ่าตอนแรกก็จะมี อ่าเริ่มวิ่งนะครับ พอเราอยู่บน
แหมนะครับผมทีเลิฟขึ้นก่อนเลยฮะเข้าท่าฮะเข้าท่าคงชอบ
เริ่ม
ตัวหืมต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยมนะฮะเดี๋ยวจะเร็วขึ้นเรื่อยๆหรือเปล่าเนี่ย แต่ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าอาจารย์จิ๊บเนี่ยนะครับ
โอเค
ดูแลความปลอดภัยให้กับทีรักทีเลิฟและก็น้องๆหนูๆนะครับ
เริ่มนะครับ อันนี
ดูดู
้
แล้วเขาออก
นะน้องฟลุ๊ควิ่งไปไหนครับน่ะ
เราให้ทีรักทีเลิฟอ่าบริหารขาไปนะฮะตอนนี้ เผาผลาญแคลอรี่นะฮะ เพื่อให้ทีเลิฟให้หุ่นดีนะฮะ
ดูฮะดูฮะทีเลิฟวิ่งแล้วทีเลิฟวิ่งแล้ว
ครับ รู้สึกว่า
ระวังล้มนะทีเลิฟ โอ้โหน้องฟุก นี่นี่นี่ดูฮะแหมปั่นใหญ่เลยนะฮะ อยากเห็นกล้ามท้องน้องฟุกเหลือเกินครับว่าจะมีกล้ามท้องกับเขาหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ดูหุ่นแล้วน่าจะมีแต่พุงนะฮะน้องฟุก แต่ว่าพี่ทีรักนี่ก็เหยาะเหยาะแยะแยะไปฮะดูอ้าวตกรางนะฮะเดี๋ยวตกลู่วิ่งนะฮะพี่ทีรักฮะเอาดีๆฮะ อืม โอ้
เกิน
เหนื่อยกันหรือยังฮะทีรักทีเลิฟเพิ่งเริ่มต้นนะฮะเนี่ย ดูฮะอาจารย์จิ๊บจะพาเล่นอะไรกันต่อครับ เออเอาดูดูพี่ฟุกทำอะไรฮะน่ะ อืมโอ้โห อืมระวังตดแตกนะฮะพี่ฟุก <laughs>
อ่าเรามาดูวิธีการเล่นดัมเบลนะฮะเล่นหัวไหล่นะครับจะเป็นวิธีการที่ จับดัมเบลมาอย่างนี้แล้วยกออกไปอย่างนี้อ่า อ่าโอเคเดี๋ยวลองให้ทีรักทีเลิฟลองดูฮะ โอเค
โอ้โห
ผมรู้สึกว่า
ถึงกับหน้าขมำเลยครับพี่ทีรัก
ทีรักทีเลิฟเราจะไม่มีแรงนะ
โอ้โหพี่ทีเลิฟนี่ก็ไม่ต่างกันนะครับ
เป็นไดโนเสาร์ที่แข็งแรงมั้ง
แหมนะฮะ <laughs> จะรอดไหมเนี่ย
โอ้โหอันเดียวน่าจะไม่ไหวแล้วนะฮะ
อันเดียว โอ้ my god โอ้ my god
เดินเดินมาฟังหน่อยก็ได้ เออฟังเออฟังหน่อยก็ได้
แต่นะครับผมหลังจากยกดัมเบลแล้วนะฮะอาจารย์จิ๊บก็จะพามาเล่นเครื่องเล่นที่แหมเรียกว่าทำให้หน้าอกของเราสวยงามนะฮะแล้วก็ปีกหลังนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ
ครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะมาดู การเล่นหลังนะฮะการดึงหลังนะฮะเดี๋ยวผมสาธิตให้ทีรักเดี๋ยวดูก่อนนะครับตรงนี้นะครับอ่าไอ้ที่ไหนเนี่ยหลบหน่อย <laughs> นะครับการดึงอ่า อ่า อ่า เดี๋ยวลองให้ทีรักทีเลิฟลองดูนะฮะทีรักทีเลิฟนะครับ
แหมจะไหวไหมนะพี่ทีรักของเราเนี่ย ดูหน่อยสิพี่ทีรักเอาลองดูฮะ
เออ อึ๊บ
อืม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 โอ้โหโอ้โหถึงกับคอพับกันเลยทีเดียวพี่ทีรัก
<laughs> ไดโนเสาร์งัว คอหักนะฮะ
<laughs> ระวังนะฮะพี่ทีรักคอหักมานี่เป็นเรื่องใหญ่เลยนะฮะพี่ทีรัก พี่เลิฟเอาพี่ทีเลิฟมันใช่ป่ะนะพี่ทีเลิฟสั่น สั่นสู้หรือยังไงพี่ทีเลิฟ
โอเค
ดูท่าแล้วน่าจะไม่รอดครับพี่ทีรักทีเลิฟนะฮะแหมดื้อนี่ได้แต่ถ้าเกิดได้ออกกำลังกายนี่คงไม่ไหวนะ
โอ้ลมมันแผ่วจริงด้วย เป็นไงบ้างครับทีรักทีเลิฟเป็นไงเหนื่อยไหมเหนื่อยไหมสนุกหรือเปล่า ฮะ สนุกไหมอ๋อโอเคเอาอีกไหมไหวไหม ว้ายไม่ไหวแล้ว
แหมแย่จริงๆเลยพี่ทีรักทีเลิฟนี่ลงไปนอนดิ้นตะแนวตะแนวตะแนวเลยนะฮะแหมสู้น้องฟุกก็ไม่ได้นะครับดูสิครับสภาพพี่ทีเลิฟน่าสงสารจริงๆเลยคุณหนูๆน้องๆหนูๆครับผมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับให้กำลังใจกับทีเลิฟและทีรักรวมไปถึงน้องฟุกด้วยนะครับจะเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับลุ้นกันว่าจะไปเที่ยวไหนกันต่อเย้ย